เอาล่ะ เริ่มเกมเลยนะ เฮ้ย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  Welcome home. What the เสียงกล่องดนตรีเหรอ พอดีแฮะ เออ เอ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย เออ โทษทีนะ เฮ้ย เออ เออ <laughs> เฮ้ย <laughs> หนุกดีนะ โอ้มีเป็ดด้วย กดไม่ได้ด้วยแฮะ อ้าวได้สบาย <laughs> ให้กดเหรอ แปลกดีนะ เฮ้ย ยุกิ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 อันเหรอ เออ ก็นึกแล้วก็ นึกถึงหุ่นเชิดเลยนะ ก็หุ่นเชิดมีมือ 4 อัน ใช่ โอ้ลืมไป ชื่อ มันดูแปลกๆไปเปล่านะ นี่ ตกใจหมดเลย แปดนะ กดเหรอ กดดีเหรอ โอเค เก็บใช่ไหม อุ้ย แปดไปแล้ว แปดไปแล้วนะ เอ้ยเมื่อกี้อะไรตา กูมองทานจังเลย ไม่มีอะไรนี่ ไม่มีอะไรนะฮ่าฮ่า คลิปมือ โอ้จริงด้วยสิเขาชื่อ เออ นับเลขเลย อันนี้ เอ้ยเมื่อกี้ เนี่ยเอาน้องลงนี่ อ๋อแค่กดเหรอ รูปถ่ายก็หายด้วย ตีก็ไม่มีได้สิ่งได้ไงเนี่ย อ๋อ ใช่เปิดออก อุ้ย อ้าวหล่นแล้ว เฮ้ย เหี้ย อะไรเนี่ย โอ้เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ จะเห็นนี่คือปอดเหรอ เปล่าไปเป็นลูกโป่งเนี่ยนะ โอ้ my god เออ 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 เอ้ย เออ โอ้ What the fuck มีอะไรปรากฏมาป่ะเนี่ย เอ๊ะ ฮะ จะทำอีกเหรอ เอ๊ะ อึ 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 อุ๊ย ตัดนิ้วเลยเหรอ เย่ เออ เฮ้ย เอ๊ะ เอ้ย เอ๊ะ เฮ้ย โอ้ น้อง ทำแขนเจ็บ โอ้ย น่ากลัวนะ อ้าว รูปถ่ายหายไปไหน มีแต่ดอกไม้ ดอกไม้ เฮ้ย เออ หิวเช้า กล่องบล็อก เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ อุ๊ย เดี๋ยว เฮ้ย เออ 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 เฮ้ย ขอบคุณ เออ เออ อืม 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 ได้ เอาจริงดิ อืม จบแล้วครับ